สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันอังคารที่ 9 มิถุนายน 2568 ขออนุญาตรีวิวขายสินค้าทางการเกษตรนะครับ อันนี้เป็นสินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งครับ ชุบแข็งจากน้ำมันนะครับ เป็นอีเน็บแคมนะครับมีอีเน็บแคม ครับ คมจะยาว 1 ฟุตพอดีครับ30 เซนครับ12 นิ้วครับ ความกว้างจะ3 นิ้วพอดีเลยเป๊ะครับ3 นิ้วเป๊ะครับ ด้ามจะยาว6 นิ้วนะครับ สันหนา6 มิลครับ สันหนา6 มิล ด้ามไม้พยุงลายแดงครับ ด้ามไม้พยุงครับ ใส่หมุดให้แน่นหนา3 4 6 8 9ครับ แน่นหนาครับ ไม้พยุงแดงครับลายสวยงาม คมจะยาว1 ฟุตนะครับ30 เซนครับ12 นิ้วกว้าง3 นิ้วพอดีครับทองครับ สำหรับลุยป่าลุยสวนครับ ท่องเที่ยวเดินป่า ไปไร่ไปสวน คมครับ คมก็ประมาณนี้ครับ คมครับ ท่านใดสนใจ เธอจะลงราคาลงเบอร์โทรให้นะครับโทรมาทักมา ครับเรามีบริการเก็บปลายทางครับ ด้ามยาว6 นิ้วไม้พยุงลายแดง ครับ สันหนา6 มิล กว้าง3 นิ้วครับ มีฝักท่อ PVC แถมให้ครับผูกเชือก ท่านอยากรัดเข็มขัดก็ได้นะครับเข้าป่า พกพาใส่เป้ใส่รถไปได้เลยครับไม่ต้องกลัวบาดมือครับ เราไม่รีวิวฟันไม้แล้วครับเจ็บข้อมือแล้วครับ เรามาตรฐานครับ นี่คือเน็ตแคมป์ครับ ลุยป่าลุยสวน ท่านใดสนใจเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ ลงเบอร์โทรให้ทักมาทางไลน์ก็ได้ครับ เพิ่มเพื่อนเข้า จะขึ้นไลน์เลยนะครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 9 มิถุนายน 2568 ครับ เรามีบริการเก็บปลายทาง ครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ โทรมาสอบถามได้ ขอบคุณครับ